ใครเคยกินขนมแบบนี้มั่งก็คือบอกอันนี้คือของโปรดเลยนะดู แล้วคือดูสภาพสิสวยมากน่ารักมากเลย เดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะ โอ๊ยพัดลมเสียงน่ารบกวน โอเค เราจะแกะนี่มันจะมีตรงนี้ให้ดึงอยู่ก็ดึงไปเลย ใครเคยกินมั่งก็น่าจะเคยกินกันหมดนั่นแหละ แล้วก็น่าจะเป็นขนมโปรดของหลายๆคนด้วยนะคะอึ๊บ แกะนี่ ใครไม่ได้ยินเสียงต้องขอโทษด้วยนะ โทรศัพท์แบบแย่มากๆ แล้วคือแกะยากด้วยนะ นี่ดึงชื่อ ชื่อ นี่ชื่อ ดึง คือดูสภาพสิ คือมันเยอะมากๆเลย หมดหรือยังเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อย นี่เสร็จแล้วเราก็จะเปิดกันเลย นี่ ว้าว อันที่อันดับแรกก็คือจะมีที่แบบเป็นช้อนด้วย แต่ว่าช้อนไม่ครบทุกคน คือมันเยอะมากๆ แต่ว่าช้อนมีแค่เนี้ย เออ ก็อาจจะเยอะแหละ อืม แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบหลายๆรูปร่าง หลายๆสี หลายๆสไตล์ของทุกคนนะคะ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย สุดยอดทุกคน อย่าลืมไปหาตามกันนะ อันนี้ก็คือซื้อได้ร้านค้าทั่วไปเลยนะ อันนี้อร่อยมาก หกสิบบาทเองอะที่ฉันซื้อมา บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย